โอเคพี่น้องตอนนี้ก็สไลด์ลงมาได้แล้ว ต่อไปก็สิเอาแมคโครลงนะพี่น้องนี่เอาแมคโครลงนะบ่ฮู้ว่าสิลงยากหรือบ่สวิงก็บ่ได้พี่น้องนี่โอเคพี่น้องเอ้ยสวิงบ่ได้มันสิบ่ไหลบ่นี่เสียวๆเว้ยโอเคโอ้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกว่าสิเอาลงมาได้บ่แม่นง่ายๆเด้นี่สวิงก็สวิงบ่ได้หามันเอ้ยดูรถลากมากะกว่าสิสไลด์ลงมาไล่กะบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องบ่มีแฮงปั๊มบ่มีแฮงกระบอกสไลด์ก็รั่วนี่ไหลมันไหลโจกเลยวันนี้เอาถุงมารองไว้เพื่อที่สไลด์ลงแล้วเอารถดึงลงน้ำพี่น้องมันแฮงมันบ่มีเออสุดยอดเลยงานนี้โอเคถือว่าเรียบร้อยสวยงามต่อไปก็ซ่อมบานพี่น้องงานตามคิวตามคิวโอเค